อ่า สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาถึงที่สมุทรปราการเรียบร้อย วันนี้เรามีงาน
มาไม่บอกไม่กล่าวเลย
มันเป็นงาน
ก็จะเดินมาเลย
งานวันเสาร์ โอทีตัวร้าย
ขอเติมพลังก่อนแล้วกันนะเพราะว่า
อ่าบางดีมเขาจัดนี่มา
หิว
ห้าดาวไปเลยเขาบอกแม่ไม่ธรรมดา มันก็หวานคออยู่
อันนี้ก็บอกเป็ดเอาเป็ดมาทำเป็ดห้าดาวเลย
อืมเป็ดห้าดาว อืม เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างที่เราจะมาเปลี่ยนวันนี้ ก็จะมีหลายอย่างอยู่แหละ นิดๆหน่อยๆ
งานเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนอะไรนิดหน่อย เป็นงานที่แบบ โอ้ เดี๋ยวก็ดู
เดี๋ยว ไปดูก่อนเลยว่านิดหน่อยจริงเปล่า
เออจริง เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู
รถกัดดับเบิล
อ่าทุกคน
หนึ่งเก้าห้า
เดี๋ยวรู้เลย บาย
วันนี้เราเอาอะไหล่มาเปลี่ยนกันเป็นลูกกลิ้งประคองสายพานยาว จะอยู่ด้านล่างนี้ ทั้งหมดห้าตัว สภาพที่มันเสื่อมยางหายไปแต่เดี๋ยวจะกินสายพานแล้วก็จะเปลี่ยนฐานรองเหงือก ที่อยู่จุดนี้สองข้าง มาพร้อมกับอะไหล่ใหม่หนึ่งกล่อง หน้าตามัน ของใหม่ กันปกศึก จะมาลองอยู่ด้านนี้
ลื่นแล้วเนี่ย
เอาปากตายจับได้เพื่อนตอนนี้ยังไม่มีงานเหรอพี่หรือว่าไง
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยขึ้นวันจันทร์เนี่ย
เดี๋ยวทำ มาทำที่ไหน
เส้นไปชลบุรีอ่ะผมก็ยังไม่เข้าเรียนกับเส้น
อ่าซ้ายได้เลย
ไปไหนอีกแล้วอ่ะ
กลับบ้านแล้ว
พอแล้วเสร็จแล้ว
อ่ะ
โอ้ย
ของมันนะฮะ
งานด่วนกันนี่
รู้รู้ล่องมันอยู่
ใช้ได้งานเราฝีมือ
ไม่เคยยอมอยู่แล้ว
จับเปลี่ยนหรือถอดแล้วก็ใส่ใหม่ไปเลย
ให้มันจบ อืมจัดให้มันจบระบบมันไปอ่ะเพราะว่าน็อตเนิร์ดอะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ๋อ
น็อตใหม่มีเกียมของต้องเสิร์ฟครบ อะไรครบนะมันจะไว
ทำดีเลยทีเดียว
โอ้โหมันจะแบบลื่น
อืม
มันจะลื่นแบบ
เครื่องไม้เครื่องมือถ้ามีดาบมีมีดที่คมๆนี่แป๊บเดียว
มีดคมๆเลยขอให้คมกิ๊บเลยอ่ะ ดึงฟึดดึงฟึดอ่ะ
ถ้าทื่อเมื่อไรก็เหงื่อโชกอ่ะ
ถ้าทื่อก็นานหน่อยคมก็ไวนิดนึง
โอเค
นั่นรู้เรื่อง
แค่นี้พอวันวันหนึ่ง
เปิดมาเลย
เปลี่ยนอะไรไป
อ้าว หลายตังค์อยู่คู่นี้
รู้เรื่อง โอเคหลายตังค์เพราะว่ามันหลายชิ้นไง
ชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรชิ้นสำคัญ
เหล็กเหล็กถึงนั้น แผ่นกันสึก ฐานรองอกแล้วก็ลูกกลิ้งอีกสองลูกที่เปลี่ยน
แจ๋วใช้กันยาว
รวม รวมมาของใหม่ที่เขาสต็อกไว้เปลี่ยนเองด้วย
ๆอ่า
รู้เรื่อง แล้วก็เดี๋ยวฝากกดติดตามกดถูกใจได้ที่ไหน
ที่เพจบางรีม
อ่า Reem Vlog
อ่ารีมวอล์กอย่าลืมนะ
YouTube และ Facebook เราไปดูได้
อ่า ใช่
เขามีให้เห็นแล้ว
ตามไปดูได้เลย
เพื่อความสนุกและความบันเทิงสาระอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก
มีอะไรให้ อ่าถ้ามีก็ดูดูไว้
แต่ก็ไป อ่า
ถ้าไม่มีก็อย่าว่ากัน
โอเค
เพื่อความเพลิดเพลินน่ะ แต่มิตรภาพอ่ะ
อ่า
อ่า
ไปเรื่อยเหมือนกันนะฮะเถอะ
คิดว่าดู